สวัสดีครับผมแฟนคลับแฟนเพจ FC สู่ขู่สู่คนมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 12 เดือนเมษายน พ.ศ. 2565 ครับผม วันนี้ฮั้วเฉ่าเย่ากับมีงัวนำเข้ามาใหม่ สองสาวน้อยนะครับเนาะ นี่ครับแดงๆ ลุ้นธรรมชาตินะครับเด้อ <coughs> FC ถามหาหลายครับผม งัวลุ้นๆนะครับเนาะ นำมาสองสาว อายุรุ่นราวคราวเดียวกันครับผม ติดตามไปเบิ่งนำกันนะครับ ตอนนี้เข้าฝูงแล้วครับ ตอนนี้ ก็มีอีกสาวหนึ่งนะครับเนาะ นี่แหละครับ ฮั้วเฉ่าเย่ากันในนำงัวแม่ลูกเข้ามาโคมหนึ่งนะครับเนาะ งัวไทยน้อยเฮาครับผม นี่ตามไปเบิ่งที่ติดนำกันเลยครับผม นี่ครับ งัวอยู่บ้านๆ ตามทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะครับเนาะ ไปถ่ายทำคลิปหม่องใดเป็นตาเอานำเข้ามาต้อนแฟนเพจแฟนคลับฮั้วเฉ่าเย่าก็ได้นำเข้ามานะครับ แดงๆ เข้มๆ นะครับเด้อ ถึงสองสาวน้อยนะครับเนาะ สองสาวน้อยนี่ก็เปิดราคาย่อมเยาแล้วครับเด้อ แฟนเพจแฟนคลับอยากได้ไปเลี้ยงนะครับเนาะ นี่ครับ แม่เขาลุ้นธรรมชาติ ตัวลุ้นๆ นั่นแม่นั่นมีเขาเนาะครับเนาะ สาวน้อยนั่น แต่ว่าแดงเข้มดีครับผม สองสาวนี่เปิดราคาไว้ย่อมเยาย่อมเยาแล้วครับเด้อ นี่ครับสาวหนึ่ง แดงเข้มคือกันนะครับ ขนมันเป็นมันนะครับนี่ นี่นะครับ งัวน้อยๆ ใส่แบบนี้ก็ปล่อยไว้ทุ่งไฮ่ทุ่งนากับพี่เนาะครับเนาะ ใส่แนวนี้ แต่ว่าต้องมีหญ้าให้กินนะครับเด้อ บ่แม่นว่าปล่อยไว้ซื่อๆ นะครับ นั่นแหละครับ แค่เล็มหญ้าบ่ต้องห่วง สองสาวน้อยนี่สิเปิดราคาให้แฟนเพจแฟนคลับพิจารณาเป็นคู่ไปเลยนะครับเนาะ เนี่ยครับสาวนี่ โอ้ มันอย่างนี้ครับ งัวโค้งกันนั่นหันครับ สาวนี่ เพิ่นปล่อยลมออกมาครับ กระโดดโค้งเขาปล่อยลมออกมาดังปืดๆ เลยครับ เอ้า เปลี่ยนกันโค้งกันนะบัด อันนี้คอกฮั้วเฉ่าเย่าเนาะครับเนาะ นำเข้ามาใหม่กับสาวนี่ครับ สาวหนึ่ง สองสาวเลยครับเด้อ สองสาวนี่แดงๆ เข้มๆ เปิดไว้บ่หลายเด้อครับเด้อ เปิดไว้ 46,000 เนาะครับเนาะ นี่ครับสองสาวนี่ เปิดได้ถืกเป็นถืก ถืกแล้วบ่พอเด้อครับเด้อ มาแถมส่งให้ฟรีอีกนะครับเนาะ แม่นี่ก็บดๆ อะครับ สาวนี่ เรื่องแดงบ่ต้องห่วงครับผม เรื่องแดงนี่บ่อายตัวใดเนาะครับเนาะ พุ่นนะครับ แดงปอดๆ ครับผม นั่นนะครับ สองสาวนี่นะครับนะ นี่ครับสาวหนึ่ง สองสาวนี่เปิดไว้ย่อมเย้าย่อมเย้านะครับนะพร้อมส่งนะครับเนาะ ย่ำราคาอีกทีหนึ่งครับผม 46,000นะครับเนาะสองสาวนี่ นั่นแหละครับสาวหนึ่ง แดงเข้มทั้งคู่เลยครับเด้อ แม่ลูกคมนี่ว่าเปิดไว้คือกันครับผมยังโทรมาเนาะครับเนาะท่านอยากได้แม่ลูกลูกแม่ครับเนี่ย มาเพิ่นพร้อม บ่มีหญ้าไหนเอา ไม่กินหญ้าอยู่สวนยางครับผม นี่ครับสองสาวนี่นะครับเด้อเบิ่งไกลๆเนาะครับเนาะ ฟังกินหญ้าน้ำหมูเฝ้ากินหญ้าน้ำหมูครับ นี่ครับ 46,000สองสาวนี่นะครับ แดงแดงเข้มเข้มราคาแสนมิตรภาพครับ ไทยกลางเฮาเนาะครับเนาะบ่แม่นไทยใหญ่นะครับเด้อไทยกลางเฮาบ่แม่นไทยน้อยครับผม ไทยกลาง นั่นนะครับ ในด้านสีเพิ่นก็แดงเป็นแดงเข้มเป็นเข้มนะครับนี่ นี่ครับสองสาวนี่นะครับเด้อ สาวนั่นเขาลุ้นธรรมชาติครับสาวนั่น บ่มีเขาเลยนะครับเนาะบ่มีกันเขาเลย ลุ้นๆครับผม สำหรับ FC แฟนครับงัวชาวย่อ มักงัวเลี้ยงง่ายๆ ปล่อยไว้ทงไห้ทงนาไว้จะมีหญ้า แทะเล็มนะครับเนาะนี่แหละครับก็สิแทะเล็มอยู่ที่แหละครับผมพี่เป็นพี่แหละครับเนี่ย46,000ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับผม มาเบิ่งแม่ลูกคมนี่บัดครับ นี่ครับเขาจะเย่ากับ ที่ต้นหัวนะครับเนาะเพิ่นผอมไหลก็ได้น้ำเขามาคอก มาทายท้องให้แล้วก็ ฉีดยาบำรุงให้เนาะครับเนาะ แม่ลูกคมนี่เปิดไว้บ่ได้เด้อครับเด้อแม่ลูกคมนี่นะครับเนาะ เปิดไว้เบาๆหน่อยๆครับผม ราคามิตรภาพครับผม 26,000ครับนี่ 26,000ส่งฟรีคือกันนะครับเด้อ นั่นครับตัวลูกเพิ่นตัวแม่ แม่ลูกลูกแม่ครับผม ยังพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ อยากได้ไปทั้งเบิดกันแล้ว ได้แล้วครับเด้อ <coughs> ทั้งแม่ลูกทั้งสาวน้อยก็ได้เนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็จบไปส่ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ